น้องเอิญ
จังได
เห็นอีหยังวะ
เห็นอยู่
อันนี้มันคืออะไรบอกพี่สีหน้าห้องเครื่องแบบนี้มันคืออะไร
โอ้ ยรถไป remap มา
โอ้โหจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นกองฟงกองเฟือยท่ออินตรงท่ออินเตอร์
เออ จ้ะ
remap มาพร้อม
ครับผม
ที่สำคัญรถปีใหม่มาก
ปียี่สิบนะจ๊ะ
บอกได้เลยว่าเร็วแรงทะลุนรก
บอกเลยว่าเหยียบสับเหยียบสับ
แค่อันจับกุญแจสตาร์ทรถผมจะพุ่งตลอดเวลาเลยสตาร์ทปุ๊บว่าแต่แต่คันเร่งพี่น้อง
ใจมันแบบสายซิ่งไง
โอ้โหแรงมา
แรงเวอร์ทะลุนรก
ก โอ้จริงอุ้ยขนลุกสวัสดีค่ะวันนี้พอพบกับบัวระใบใบละบัวสามสิบแปดจ้า
จ้ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องเอิญเอิญจ้า
เอ อนะคะมาพอมาพบกันกับบ่เคยเฮ็ดไห้ผิดหวังพี่น้องวันนี้เอารถยังมาฝาก
ครับผม
เอฟ ซี หน่อย
Isuzu ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า S CAB สี่ ปี สองพันยี่สิบครับผม
เออโชคดีแล้วทุนหัวมีผัวขับ หนึ่งจุดเก้า วาซานอ่ะคันนี้พี่น้องนะคะใครสนใจจะจัดไฟแนนซ์คุณพี่เอาไปเลยผ่อนแค่
จ้ะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า
เออตลอดปีนี้
ครับผม
ตั้งหลักตั้งตัวเสร็จแล้วคุณพี่ค่อยไปผ่อนราคาเต็มที่
จ้ะ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทเด้อ
ไม่แพงนะเพราะเป็นสี่ประตูนั่งได้ตั้งเจ็ดค่
ใช
นหารเจ็ดสี่ใครนั่งด้วยคุณพี่ก็หารเข้าไปนะคะหรือถ้าอยากได้ค่างวดต่ำลงกว่านี้ทำไงนะเอิญ
ดาวเพิ่มมาเลย
เอออ่ะดูรถกันเลยดีกว่าหน้าห้องเครื่องเราให้ดูไปแล้วนะจ๊ะ
ครับผม
ทุกอย่างเนี่ยเดิมหมดเลยยกเว้นหน้าห้องเครื่องที่เขาแต่งมานิดหน่อย่
ใช
อ่ะแล้วล้อก็เป็นล้อเดิมนะไม่ชอบให้สามลาย
ครับ ที สามเจ็ดซี
ฟรี
ยี่สิบแปดอาร์ อีสามศูนย์
ฟรี ฟรีจ้า
ไม่ สองหมื่นแปดพัน นะจ๊ะ มีวัดบูธให้หนึ่งตัว ข้างในเป็นวิทยุนะคะธรรมดา
เออ ค่ะ
ลูกค้าสามารถไปใส่เพิ่มเองได้นะ เกียร์หกสปีดนะจ๊ะ แอร์แบ็กสองลูกกระจกปรับเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลย
เออ ครับผมนะคะคันนี้ที่สำคัญมีท่อให้หนึ่งใบนะเสียงท่อนี่หวานแจวแจวนะคะพี่น้อง
เบาะหนังคือดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายมาก
ใช่แล้วนะคะที่สำคัญคือนั่งได้หลายคนด้วยแม็กไลเนอร์เขาไม่ได้มีมาใส่นะคะคันนี้มีท่อให้หนึ่งใบฟังสักนิดสักหน่อยไหมก่อนปิดคลิปมา
ไป
เหยียบจังไหนวะ
เหยียบเลย
อันนี้เหรอ
เหยียบเลย
เนี่ยเหรอ
ฝั่งขวา
อ้าวชิบหายขับไม่เป็น
ขวาสุดนะ
ว้าย อุ้ยตกใจ
วาย
ป๊าดบังเอิญ
บอกแล้ว
มันเร็วแรงทะลุนรกจริงมันดังมากพี่น้องนะคะเหยียบนิดเดียวเองอ่ะใครสนใจเดี๋ยวให้น้องเอิญฝาก เอฟ ซี หน่อยจ้า
จ้าสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่อยากซื้ออยากจับอยากจองนะคะเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะ
ค่ะ
Facebook ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบน YouTube อยู่ด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมานะจ๊ะต่างจังหวัดก็ไม่ต้องมา
เออ บริการทำสัญญาถึงที่
ส่งรถให้ฟรีถึงบ้าน
รับรถแน่นอน
แก้ว
จวด